วันนี้เราจะมาทดสอบความแตกต่างของขมิ้นชันแต่ละชนิดในท้องตลาดกันค่ะ แก้วแรกขมิ้นชันนาโน 40,000 เท่า ผลงานการวิจัยของรองศาสตราจารย์ ดรเภสัชกรหญิง รัตติรสคนการหรือดร.ออย แก้วที่ 2 ขมิ้นชันนาโน 10,000 เท่า และแก้วที่ 3 ขมิ้นชันทั่วไปในท้องตลาดค่ะ ซึ่งจากการสังเกตจะเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความแตกต่างของการละลายน้ำและการกระจายตัวของสมุนไพร ยิ่งสมุนไพรมีการละลายน้ำที่มากขึ้น และอนูของสารสกัดที่เล็กลงมากเท่าไหร่ การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ก็จะดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น สมุนไพรใดที่มีการตกตะกอนมากก็จะยิ่งดูดซึมได้น้อยลง และการออกฤทธิ์ก็จะน้อยลงตามไปด้วย รวมทั้งยังสะสมและส่งผลเสียต่อตับและไตหากรับประทานเป็นระยะเวลานาน ผ่านไป 3 ชั่วโมงจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความแตกต่างของการละลายน้ำและการตกตะกอน หลังพักไว้ 24 ชั่วโมง เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ขมิ้นชันและสมุนไพรในท้องตลาด จะมีการตกตะกอนที่ชัดเจน ส่วนขมิ้นชันที่ผ่านการสกัดด้วยเทคโนโลยีนาโน 10,000 เท่า แทบจะไม่มีการตกตะกอนเลย แต่ยังคงมีสารแขวนลอยอยู่ โดยเฉพาะแก้วแรกที่เป็นสารสกัดด้วยเทคโนโลยีนาโน 40,000 เท่า ขมิ้นชันไม่มีการตกตะกอน และน้ำขมิ้นชันใสไม่มีสารแขวนลอย มีเพียงตะกอนของพริกไทยดำเท่านั้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านในการตัดสินใจเลือกทานสมุนไพรแพทย์ทางเลือก ในการดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ